นะครับ โดยท่านพลเอกประยุทธ์ได้มอบหมายให้กับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา คือท่านพิพัฒน์รัชกิจประการ ซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวง นะครับ แล้วก็ได้มอบงานให้กับท่านศิรภพดวงสอดศรี ท่านศิรภพดวงสอดศรีเนี่ยเป็นคนปัตตานี นะครับ เป็นคนปัตตานี แล้วก็ท่านมีความตั้งใจอย่างสูงที่จะ ให้การจัดฟุตบอล ยูทลีกยูสิบห้าเนี่ย เพื่อเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อที่จะ ในเรื่องของ สถานการณ์ของโควิดซึ่งเกิดขึ้นในขณะนั้นกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วสิ่งสำคัญที่ว่าภาพรวมขณะนี้เราเริ่มแข่งขันมาตั้งแต่วันที่เก้า นะครับวันที่เก้าธันวาที่ผ่านมา เบื้องต้นเนี่ยเราคุยกันไว้ว่าเราจะแข่งขันในส่วนของตั้งแต่วันที่สิบถึงยี่สิบแต่ว่าในส่วนจังหวัดสงขลาเนี่ย จำนวนทีมเยอะ นะครับก็มติประชุมเราก็เลยประชุมกันที่ที่ณโรงแรมแห่งนี้ครั้งที่แล้วนะครับเลยก็เป็นมติภาพรวมว่าการแข่งขันรอบคัดเลือกระดับจังหวัดจะเริ่มตั้งแต่ในส่วนของวันที่เก้าถึงยี่สิบสี่นะครับขณะนี้การแข่งขันฟุตบอล ยูสิบห้าปี มาจูจายาโบล่าเนี่ย มาจูจายาโบล่าทุกคนอาจจะอาจจะยังไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมมาภาษามาลายูแล้วทำไมต้องมาใช้มาจูจายาโบล่าก็คือจริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นการปรึกษากว่าจะได้มาซึ่งซึ่งประโยคนี้ขึ้นมาเนี่ยก็เป็นการพูดคุยกันในส่วนของพี่น้องห้าจังหวัดชายแดน พูดในเรื่องของความศรีวิไลความรุ่งเรืองความแสงสว่างของวงการกีฬา โบล่าก็คือฟุตบอลก็เลยความรุ่งเรืองความศรีวิไลของวงการฟุตบอลทั้งห้าจังหวัดชายแดนคือที่มาที่ไปของมาจูจาย่านะครับก็ก็นำเรียนให้สื่อทุกท่านได้ทราบด้วยแล้วก็ในส่วนของแขกผู้มีเกียรติที่นั่งอยู่แล้วก็ในส่วนของทุกส่วน ในผู้แทนจากจากของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับวันนี้ชุดใหญ่ไม่ได้มาก็ส่งเจ้าที่น้องต้องมาแทนนะครับก็ขอนำเรียนเพิ่มเติมนะครับว่ารอบของการแข่งขันระดับจังหวัด ต้องใช้ว่าความเข้มข้น
เข้าร่วมในการรอบเตะรอบสุดท้ายรอบซุปเปอร์ลีกขออนุญาตท่านผู้อำนวยการเลยครับ
นะครับก็โดยภาพรวมนะครับก็ก็คือความพร้อมของรอบซุปเปอร์ลีกของคณะกรรมการแข่งขันชุดนี้ในส่วนของคณะผู้บริหารที่อยู่ด้านหน้าก็จะเป็นในส่วนหนึ่งคอยเป็นกำลังใจกับพี่เลี้ยงคอยเป็นช่วยเหลือในการจัดฟุตบอล มาจูจาร่าทั้งสิ้น